มปรคือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
อือหือ
ม ปร
ท่องอะไรอยู่อาจารย์น้องแนนท่องอักษรย่ออะไรจ๊ะไหนมาพี่ช่วยปะ
ดีมากเลยค่ะพี่นัทเนี่ยแนนกำลังท่องจำนะคะพระปรมาภิไธย
อืม
ย่อของพระมหากษัตริย์อยู่อะค่ะ
จ้า
แค่6พระนามเองนะคะแนนยังจำไม่ได้เลย
ทำไมมีหกพระนามอ่ะก็พระมหากษัตริย์ไทยในราชวงศ์จักรีเนี่ยมีเก้าพระองค์ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
พี่นัทไม่รู้อะไรซะแล้วค่ะต้องมีแค่6ค่ะเพราะว่าพระปรมาภิไธยย่อเนี่ยเขาเริ่มใช้ตั้งแต่รัชกาลที่4ค่ะ
อ้าว อ๋อเข้าใจแล้วอืมแล้วท่องไปถึงไหนแล้ววะ
นี่พี่นัทมาก็ดีนะคะมาช่วยแนนดูหน่อยสิคะว่าแนนท่องถูกต้องหรือเปล่า
อืม ได้เลยอ่ะเริ่มที่รัชกาลที่สี่ก่อนก็แล้วกัน
รัชกาลที่4นะคะพระปรมาภิไธยย่อมปรค่ะ
อืม
คือพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ถ้างั้นรัชกาลที่ห้าพระปรมาภิไธยย่อคือ
จปรค่ะ
ชื่อเต็มว่า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
แล้วรัชกาลที่หกพระปรมาภิไธยย่อคือ สำหรับวันนี้เนี่ยมาทบทวนความจำกันหน่อยดีไหมครับ ว่าน้องๆเนี่ยยังจำพระนามและพระปรมาภิไธยย่อของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนทั้ง 9 พระองค์หรือเปล่า พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเริ่มที่รัชกาลที่ 1 เลยนะครับ รัชกาลที่ 1 พระนามคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งพระองค์ท่านเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และเป็นผู้สร้างกรุงเทพมหานครนั่นเอง รัชกาลที่ 2 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งในรัชสมัยนี้ได้มีการเพิ่มเติมในส่วนของพระปรมาภิไธยย่อ เพื่อความสะดวกในการจำและการทำสัญลักษณ์ประจำพระองค์ต่างๆ รวมทั้งยังได้เพิ่มคำว่า พระปรมินทระ และพระปรเมนทระ เป็นคำนำหน้าพระนามของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่รัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา ดังนั้น พระนามของรัชกาลที่ 4 คือ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยย่อคือ มปร.
รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยย่อคือ จปร รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยย่อคือ วปร รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปรมาภิไธยย่อคือ ปปร รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระปรมาภิไธยย่อคือ อปร รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระปรมาภิไธยย่อคือ พปร ครบถ้วนทั้ง 9 พระองค์นะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ทบทวนได้อย่างถูกต้องหรือเปล่า สำหรับน้องๆที่ยังจำพระนามของพระองค์ท่านไม่ได้ ก็อาจจะใช้เทคนิคการท่องจำพระปรมาภิไธยย่อเพื่อช่วยในการจำให้ได้ผลมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ เก่งมาก ถูกต้องครบถ้วนไม่ตกไม่หล่น ว่าแต่ว่าคนท่องเนี่ยสังเกตหรือเปล่าจะว่าที่พระนามของพระองค์ท่านเนี่ยจะมีอยู่สองคำที่นำหน้าอยู่ก็คำว่าพระปรเมนกับพระปรมินทร์
อืมจริงด้วยค่ะแนนก็ท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองพระปรเมนพระปรมินทร์
อืม อืม
พี่นัทคะ มีความหมายว่ายังไงเหรอคะ
เอาอย่างนี้น้องแนนลองหาดูก่อนสิว่าคำว่าพระปรมินทร์เนี่ยนำหน้าพระนามของพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนบ้าง
พระปรมินทร์เหรอคะรัชกาลที่5ค่ะ
อืม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ถูกต้องแต่ว่ายังมีอีก
มีอีกรัชกาลที่7ค่ะ
อืม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
จ้า
แล้วก็รัชกาลที่9 ค่ะ
ถูกต้อง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
อันนี้คือพระองค์ที่มีคำว่าพระปรมินทร์นำหน้าคราวนี้
พระปรมินทร์ ค่ะ
หาคำว่าพระปรเมนทร์นำหน้าพระนามสิ
พระปรเมนทร์เหรอคะมีรัชกาลที่4
นำหน้ารัชกาลไหนบ้าง
6แล้วก็8ค่ะ
อืม
รัชกาลที่4นะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
อืม
แล้วก็รัชกาลที่8ค่ะ
จะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลค่ะ
เห็นไหม
พี่นัทคะ
อืม
อยู่ที่เลขคู่หมดเลยอะค่ะ
ใช่ ก็คืออย่างนี้มันมีหลักสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระปรมินทร์นำหน้าพระนามเนี่ยจะใช้กับรัชกาลที่เป็นเลขคี่แต่ถ้าเป็นพระปรเมนทร์นำหน้าเนี่ยก็จะใช้กับรัชกาลที่เป็นเลขคู่เห็นไหมนี่แหละหลักการจำ
อืม อืม อืมมีหลักการจำง่ายๆแบบนี้เองนะคะเนี่ย
อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าจำได้แบบนี้นะแล้วท่องได้แบบนี้แล้วใช้หลักนี้ด้วยนะพรุ่งนี้ออกไปสอบหน้าห้องเนี่ยวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยผ่านฉลุย
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่นัทงั้นเดี๋ยวแนนมานั่งท่องจำก่อนละกันนะคะ
อ่ะต่อไป สำหรับข้อสังเกตอีกประการหนึ่งที่ปรากฏในพระนามของพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรี คือคำว่า พระปรมินทระ และพระปรเมนทระ ซึ่งใช้กันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมา คำว่าพระปรมินทระและพระปรเมนทระเป็นคำนำหน้าพระบรมนามาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงรับพระบรมราชาภิเษกแล้ว โดยเริ่มใช้เป็นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยมีพระราชนิยมให้ใช้ว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทระ กับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทระ สลับรัชกาลกันไป เช่น รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สังเกตไหมครับว่าคำว่าพระปรมินทระจะเป็นคำนำหน้าพระนามของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ส่วนคำว่าพระปรเมนทระจะเป็นคำนำหน้าพระนามของพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 8 สลับกันไปนั่นเอง